สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องของรุ่น Redmi Note สิบสาม Series นะครับ ตัวอย่างนะครับจะเป็นรุ่น Redmi Note สิบสาม ห้า จี สำหรับยี่ห้อ Redmi เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ ต้องกดปุ่มเปิดปิดแช่ไว้ประมาณ ห้า วินาทีนี่ครับ ลองดูครับ นี่ครับ ตอนแรกมันจะขึ้นคำสั่งเสียงนะ แต่เราอยากใช้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ให้กลายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแบบธรรมดา มาครับมาดูวิธีการตั้งค่ากันได้เลยสำหรับยี่ห้อ Redmi ที่ใกล้เคียง Android สิบสาม Android สิบสี่ ลองทำตามกันได้เลย อย่างแรกครับเข้าไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง พอถึงหน้านี้นะครับเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนี่ครับกดเข้าไปได้เลย พอถึงหน้านี้นะครับ แท็บเมนูที่มีคำว่า ปุ่มลัดท่าทางนี่ครับ กดเข้าไปได้เลย ปุ่มลัดท่าทางนี่ครับ ถ้ามาหน้านี้นะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางสังเกตบนสุดนะ เปิดใช้ตัวช่วย Google นะครับ กดเข้าไปได้เลย ตอนนี้มันเปิดอยู่นะ กดเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้มันติ๊กอยู่ที่คำว่ากดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ ศูนย์จุดห้า วินาที ให้เราทำการปิดนะครับ ปิดได้เลย พอเราปิดเสร็จ โทรศัพท์ Redmi ของเราครับ ก็จะกลายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแบบธรรมดาเดิมๆ อยากปิดต้องได้ปิด นี่ครับ จะรีบูตปิดเครื่องก็สามารถทำตามใจชอบได้เลย มาดูกันครับว่าเราจะใช้คำสั่งเสียงใช้ตรงไหน นี่ครับ กดปุ่ม Home แช่นะครับ แล้วก็พูดได้เลย นี่ครับ เปิด YouTube นี่ก็จะสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ กดปุ่ม Home ตรงกลางแล้วก็พูดได้เลย ปุ่มเปิดปิดเครื่องทำหน้าที่เปิดปิดเครื่อง ปุ่ม Home ตรงกลางครับ ใช้คำสั่งเสียง ก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ